กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Defense Derby และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมาพูดถึงรีวิวอีกหนึ่ง trick ที่ใครเล่นเกมนี้ผมต้องเผชิญกันแน่นอนก็คือปัญหามือเน่าอ่าใช่แล้วผมสำหรับเกม Defense Derby เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างเป็นเกมที่ อาร์ เอ็น จี สูงนะก็คือ Random บางครั้งถ้าเกิดว่าโชคดีได้ตัวละครดีก็ดีไปผมแต่บางครั้งถ้าได้ตัวละครไม่ดีก็เรียกได้ว่าโอกาสแตกสูงกันโดยเฉพาะกับบาง deck อ่ากับ deck merham ที่ต้องการต้นเกมให้ได้ตัวละครดีๆมาผมถ้าเกิดต้นเกมไม่ดีเนี่ยแล้วมือเน่าเนี่ยเราต้องทำยังไงเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะกลับมาคุมเกมได้อีกครั้งหนึ่งอ่าเพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่ลิงก็จะมาแนะนำแนวทางในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านั่นเองนะเราก็มาดูกันเลยโดยยกในกรณีตัวอย่างครับผมอ่าสมมติว่าแน่นอนว่ามือเน่าที่สุดของตัว merham เนี่ยก็คืออเมซอนกับเยติครับผม ก็ง่ายๆเลยผมมันจะมีสองทางเลือกก็คือทางเลือกที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะผมอยากจะวัดดวงอ่าแน่นอนว่าเราก็สามารถที่จะพอฝืนเล่น gameplay ไปได้เพื่อลุ้นว่าโอเค wave clear ที่เป็น wave ถัดไปเนี่ยมันจะเป็นตัวละครของเราหรือเปล่าแล้วก็อาจจะต้อง bleed สูงนิดนึงนะเพื่อให้ลุ้นให้ได้เป็นตัวละครของเผ่าเราอ่าถึงแม้ว่าในกรณีนี้นะในอย่าง gameplay เนี่ยตัวอเมซอนมาสองดาวก็จริงครับผมหลายคนอาจจะเลือกที่จะปล่อยแต่สำหรับพี่ลิงนะเนี่ยคืออเมซอนเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าเกิดมันขึ้นสองดาวได้เนี่ยเวลาเราไปเจอ wave ใหญ่ๆผมมันก็ยังพอที่จะสามารถเคลียร์ได้โดยเฉพาะในกรณี wave นี้เจอกับตัวบอสฮิลซึ่งพี่ลิงมองแล้วว่าโอเคอย่างน้อยๆตอนช่วงต้นเกมถ้าเรามีอเมซอนถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยดีต้นเกมแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้งานก่อนชั่วคราวเนี่ยเพื่อให้ผ่าน wave บอสไปได้เนี่ยก็ถือว่าไม่แย่ผมเพราะว่าอเมซอนสองดาวเนี่ยก็สามารถ buff damage เกือบ สองหมื่น กว่าได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเป็นพวก wave เล็กๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องเลือกที่จะยอมฝืนเจ็บนิดนึงอ่ะ เนี่ยสังเกตว่าพี่ลิงก็ยอมเจ็บหน่อยอ่ะตอนช่วงต้นเกมครับผมเพื่อให้เราเนี่ยสามารถฝืนทนไปได้แต่จริง wave ก่อนนี้ให้ดีๆควรจะกด skill ไฟเลยผมเพื่อ play safe นะเพราะว่ายังไงก็ถ้าเป็นตัวบอสฮิลโอเกอร์เนี่ยแล้วเจออเมซอนสองดาวเนี่ยยังไงแล้วก็การันตีว่าเคลียร์ได้แน่นอนนะบวกกับมีเยติด้วยตัว ซี ซี อ่ะจริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามา test damage ให้ดูผมอเมซอนสองดาวแต่เกิดว่าเป็นเผ่าอื่นมันก็จะมีตัวละครตัวอื่นๆนะผมที่มีความสามารถแบบว่าอาจจะด้อยที่สุดซึ่งในส่วนนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าเล่นเผ่าไหนก็ปรับตามความเหมาะสมได้เลยนะ และก็ในเรื่องของเทคนิคการเล่นอีกอย่างหนึ่งครับผมในกรณีที่ถ้าเกิดมือเน่ามากๆแล้วถ้าเกิดว่าตัวละครตัวถัดไปเนี่ยมันเป็นตัว main หลักที่เราจำเป็นต้องใช้ แนะนำเลยว่าควรที่จะ lead สูงๆเอาไปเลยผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าในต้นเกมเนี่ยเรายอมจ่ายเงินให้ได้ตัวละครที่เก่งๆมาเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะคุมบอร์ดได้เนี่ยมันจะค่อนข้างคุ้มต่อการเล่นในส่วนของรูปเกมในระยะกลางเกมหรือว่าระยะยาวนั่นเองครับผม บางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าเอ๊ะถึงแม้ว่าบอร์ดเราจะแย่แต่ก็ยังฝืนอยู่เนี่ยบางทีมันก็แตกเร็วได้เหมือนกันนะผมเพราะฉะนั้นพี่ลิงก็เลยแนะนำว่า ต้นเกมถ้าเกิดว่าตัวมือเน่าก็จริง แต่ถ้ามีตัวไหนที่แบบควรจะได้ใช้เนี่ยก็ควรที่จะดึงมาทันทีนะผมอย่างน้อยแล้วก็ประคองเพื่อการันตีในส่วนของอันดับสูงๆเอาไว้ผมอย่างเช่นที่หนึ่งที่สองอ่ะอย่างน้อยๆก็ให้ได้สักที่สองก็ยังดีได้เองผมเป็นการกดดันก็ในคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าเราพยายามตัดอีกคนนึงเนี่ยที่เป็นนักเวทเหมือนกันนะผมให้เขาตายไปก่อน ก็จะเป็นการการันตีว่าเฮ้ยเรามีลุ้นเลยนะที่สองกับที่สามผมถึงแม้ว่าเราอาจจะมีเงินน้อยก็ตาม แต่อย่างน้อยๆเราก็สามารถไปลุ้นในส่วนของ wave ถัดไปได้ว่ามันจะเป็นตัวที่เขาแพ้ทางด้วยหรือเปล่านั่นเองครับผมก็เป็นวิธีแรกเลยสำหรับคนที่อยากจะเล่นแบบฝืนๆหน่อย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนไหนที่มือเน่าผมก็จะมีเทคนิคเล็กน้อยครับผมก็คือให้เราสังเกตเงินของคนอื่น ว่ามีเงินเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเงินเราแบบว่าตามนิดหน่อยเนี่ยเราก็สามารถเลือกขายตัวละครบางตัวที่ไม่ใช้อย่างเช่นตัว Amazon ได้ครับผม ก็สำหรับ Amazon นะผมถ้าเกิดว่าหนึ่งดาวเนี่ยก็หกถ้าเกิดว่าสองดาวเนี่ยก็ถ้าจะไม่ผิดจะได้ประมาณเกือบเกือบสิบแปดนะอ่าซึ่งในคลิปนี้พี่ลิงก็แน่นอนว่า wave หน้าเราต้องการตัวแล้วเพราะเราจะไม่ไหวแล้วผมแล้วก็ยอมตัดใจขายทิ้งไปเลย เพื่อลุ้นในส่วนของตัวถัดไปเพื่อให้เราเนี่ยสามารถกลับมาตั้งบอร์ดได้อีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยการยอมขายตัวบางตัวไปเพื่อลุ้นตัวต่อไปที่ดีกว่าเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับคนที่มือไม่ได้ไม่ดีนั่นเองนะหรือในกรณีหนึ่งครับผมถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเนี่ยเงินตามแล้วก็เน่ามากๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกดูว่า unit ของคนอื่นนะผมมันเป็นตัว main ที่เราสามารถที่จะพอเอามาเล่นได้หรือเปล่า เราก็สามารถเลือก unit ตัวนั้นหรือว่า steal ขโมยจากคนอื่นเนี่ยเพื่อเอามาตั้งบอร์ดในช่วงต้นเกมก็ได้เหมือนกันนะผมพอหมดประโยชน์ปุ๊บก็ขายทิ้งไปก็ได้อ่าอันนี้ก็วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างหนึ่งนะ โดยสำหรับตัวละคร unit ที่แนะนำครับผมเรียกได้ว่าตัวเหล่านี้เนี่ยที่พี่ลิงเลือกครับผมก็คือตัวละครที่ไม่ว่าคุณจะเล่นเผ่าไหน คุณก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ดีนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าบาง deck ก็ถือว่าใส่เลยนะ โดยเฉพาะอันดับหนึ่งเลยครับผม ตัวละครที่ฮอตฮิตที่สุดในเกมนี้อ่ากับตัวนักเวทน้ำแข็งบางเผ่าที่ไม่ใช่มนุษย์เขาก็เอามาใส่ใน deck ด้วยครับผมเพื่อให้เกิดว่าเขาประมูลตัดได้แล้วมันเด้งตัวออกเนี่ยเขาจะได้ unit สองดาวที่ช่วงท้ายเกมเนี่ยคือโคตรเก่ง ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวหลักเลยที่เผ่าอื่นนะผมจะแบบจ้องตาเป็นมันเลยนะสำหรับเผ่ามนุษย์นะ ถัดมาผมกับตัวที่สองก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เผ่าอื่นนะผมจ้องตาเป็นมันเลย โดยเฉพาะมนุษย์กับเผ่าทูตนะผมก็คือตัวแมมมอส หลักๆก็คือแมมมอสเนี่ยมันเป็น ซี ซี ที่เอาไว้เล่นช่วง late game ได้ผมบางครั้ง ถ้าเราเงินเหลือตัดได้แนะนำให้รีบตัดนะผมเพราะว่าบอร์ดช่วงท้ายเกมเนี่ยเราจะแบบแข็งมากๆนะผมยิ่งขึ้นสองดาวได้เนี่ยคือยิ่งดีโคตรๆเลยนะสำหรับแมมมอสนะ อ่าตัวที่สามครับผมอ่ากับตัวโกเรม อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะผมเป็นตัวที่สามารถตีหมู่ เอ โอ อี แล้วก็มี ซี ซี ด้วยแต่ว่า ซี ซี มันจะมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ตัดมาช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเอามาใช้งานได้ แต่พอช่วง late game เนี่ยก็ถ้าเป็นเผ่าอื่นก็สามารถที่จะขายทิ้งเพื่อ breed ให้เงินนำไปประมูลของเผ่าตัวเองจะดีกว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมที่ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมกับตัวกากอย ก็อย่างที่เรียกง่ายว่าผมเป็น ซี ซี วางระเบิดเพื่อทำให้เราเนี่ยกันบ้านง่ายขึ้นนะผม แล้วก็ตามด้วยตัวสุดท้ายผมตัวที่ห้า ซึ่ง อันนี้เนี่ยมันจะพิเศษนิดนึงก็คือวาคิลี่ผมวาคิลี่เนี่ยในกรณีที่เราจะ breed ขโมยมาใช้เนี่ยก็คือจะต้องเป็นในกรณีที่เฉพาะเลือดปราสาทของเราเนี่ยมันเหลือน้อยหรือว่าเหลือต่ำกว่าครึ่งนึงแล้ว ถ้าเกิดว่าวาคิลี่ออกมาเนี่ยก็แย่งได้ก็ดีครับผมเพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มโอกาสในการฟื้นฟูเลือดได้ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครที่ขโมยมาแล้วได้สองดาวเนี่ยก็คือเรียกแบบเลือดนี่เด้งรัวๆกันเลยครับผมถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับคนที่บังเอิญเผลอที่เล่นช่วงต้นเกมเนี่ยแล้วมัน fail มากๆอ่าและก็เสริมเล็กน้อยอีกตัวผมอันนี้เป็นตัวเฉพาะหน้าสำหรับเผ่าอื่นนะผมที่ไม่ใช่เผ่าสัตว์ ก็คือถ้าเกิด wave หน้าเนี่ยมันเป็น wave บอสแล้วมีเยติขึ้นมาอ่าเราสามารถที่จะ breed นิดนึงครับผมเพราะว่าเยติมันเป็นตัวที่ถ้าเกิดว่าในห้องนั้นเนี่ย สัตว์ไม่แบบว่าแย่งกันมากครับผมที่มีสองคนขึ้นไปเนี่ยเยติมันจะ breed ราคาไม่ค่อยสูงผมเราก็สามารถที่จะ breed ตัดมาเพื่อเอามาใช้เฉพาะหน้าในช่วงของ wave บอสก็ได้พอใช้เสร็จแล้วก็เอาไปขายผมแต่อันนี้ต้องอยู่ว่าบอร์ดเราแข็งพอที่จะเคลียร์ wave บอสหรือเปล่านะ แล้วก็เสริม trick เล็กน้อยสำหรับคนที่เล่น merham เฉพาะเลยผมถ้าเกิดว่ามือแรกเน่าแบบเยติอ่าแล้วก็อเมซอนมาเนี่ยก็สามารถใช้วิธีเหมือนกับพี่ลิงได้ผมก็คือ ตอน wave หนึ่งก็ผมเราก็สามารถที่จะขายอเมซอนทิ้งไปเลยก็ได้อ่าเรียกได้ว่าเป็นการวัดดวงเลยนะแต่อันนี้ต้องเช็คก่อนว่า wave ถัดไปเนี่ยเราเคลียร์ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่า wave ไหนที่มันแบบเป็น wave มอนใหญ่เนี่ยเยติมันยังพอเคลียร์ได้ครับผมถ้าตีอเมซอนแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยในกรณีเนี้ยคือมันเป็น wave ที่เคลียร์ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วผมอ่าในขนาด wave แรกหยุดเลยนะก็เป็นตัวกอบลินนะผมเพราะฉะนั้นยอมตัดใจขายเพื่อให้เงินนำตั้งแต่ lead จบ wave หนึ่งเลยแล้วลุ้นตัวละครของเราเอามาใช้งานเนี่ยจะคุ้มค่ามากกว่าผมถ้าเกิดว่าเจอกรณีที่เจอ merham คนอื่นหรือเจอเผ่ามนุษย์คนอื่นเนี่ยก็อาจจะต้องยอมเจ็บ breed สูงนิดนึงนะเพื่อให้เราเนี่ยมีตัวละครในส่วนของการตั้งบอร์ดแต่ถ้าเกิดว่าใครโชคร้ายขายแล้ว บังเอิญว่าตัวนั้นกลับมาเป็นอเมซอนอีกเนี่ยก็เรียกได้ว่า อืม <laughs> ตามนั้นนะผมยอมแพ้เลยก็ได้ ถ้าเกิดว่ามือเน่าแล้ว ยังไม่พอแล้วถ้าเกิดว่าบอร์ดไม่เต็มใจตัวถัดมาไม่ดีอีก ก็เรียกได้ว่า จี จี ครับผมยอมแพ้ไปอ่าก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้ผมในส่วนของเทคนิครายละเอียดในเรื่องของการเล่นตัวละคร merham นั่นเองผมในช่วงต้นเกม ถ้าเกิดว่ามือเน่าควรจะต้องทำอย่างไรนะ อ่าถัดมาที่เหลือผมอ่าอันนี้ก็ต้องไปวัดเสียวในช่วงของ wave บอสเลยว่าเราเคลียร์ได้หรือเปล่าผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็น merham เนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามีสองตัวที่แบบพอประคองได้เนี่ยมันก็เคลียร์ได้นะไม่ค่อยมีปัญหาผมแล้วก็ลุ้นว่าตอน wave สี่เนี่ยที่มันจะได้อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไร ถ้าเกิดว่าโชคดีได้มาเป็นช่วงบอร์ดต้นเกมอย่างพี่ลิงครับผมก็คือโอ้โหสบายแล้วเนี่ยดูคนอื่นดิพอเรายอมเสียสละวัดดวงนิดนึงครับผมยอมแบบเจ็บตัวหน่อยลุ้นเพื่อเอาดวงมาตั้งบอร์ดเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติว่าจากบอร์ดแรกมันห่วย แล้วเราสุ่มขายตัวไปตัวที่ออกมาตัวช่วงแรกๆมันดีเนี่ยของเผ่า merham เนี่ยที่เป็นมนุษย์เนี่ยมันก็จะเป็น gameplay อย่างนี้ผมก็คือคนอื่นเนี่ยเขาก็จะตัวแตกกันแบบรัวๆแค่เล่นประมาณสักเจ็ดแปด wave เก้า wave เนี่ยคนอื่นก็แทบจะตามแล้วผมอันนี้ก็เห็นเป็นหนึ่งในกรณีเคสตัวอย่างว่า merham ถ้ามือเน่าเนี่ยมันก็สามารถทำแบบนี้ได้อย่างเงี้ยก็การันตีเลยผมชิวๆยอมให้บอร์ดต้นเกมแบบเสี่ยงนิดนึงครับผมแล้วก็การันตีที่หนึ่งที่สองได้เลย ถ้าเกิดว่าบอร์ดเราเนี่ยสามารถได้ตัวดีแล้วก็แข็งเพียงพอต่อการเล่น gameplay ได้ผมก็เรียกง่ายไหมว่าเป็น deck ที่ อย่างที่บอกไปว่า merham เนี่ยมันค่อนข้างที่จะพึ่งดวงพอสมควร ถ้าดวงดี มันก็แทบจะการันตีที่หนึ่งที่สองได้เลยผมถ้าเกิดว่า unit เป็นตัวสี่ตัวเทพในคลิปที่แล้วที่พี่ดิงทำผมแต่ถ้าเกิดว่าดวงไม่ดีต้นเกม มันก็สามารถแก้ได้ด้วยวิธีที่สอนในนี้ผมก็คือขายตัวแล้วก็ลุ้นเอา แต่ถ้าเกิดว่าลุ้นแล้วตัวออกมายังแย่อีกก็ก็ก็ยอมเถอะ <laughs> bye bye เลยผมในส่วนของการเล่นในเกมนั้นนี่ผมแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าค่อนข้างสูสีนะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ผมเงินพอๆกันเนี่ย อันนี้ก็ต้องวัดดวงเลยนะว่าใครจะสามารถ control การจ่ายชิปได้ดีกว่ากัน ฝ่ายไหนที่อ่ายอมจ่ายชิปน้อยแต่ได้ตัวละครมาผมเป็นการกดดันยุทธศาสตร์เนี่ยมีเงินนำก็จะยิ่งได้เปรียบกว่าในกรณีที่เราเนี่ยเคลียร์บอร์ดต่างๆนั่นเอง สมมติว่ามนุษย์เนี่ยถ้าเกิดว่าโชคดีผมได้ตัวดีๆมาเนี่ย อย่างตัวนักรบเนี่ยนักเวทเนี่ยคือแบบนักเวทบุปผานี่คือตัวแบกมากเลยนะของเผ่ามนุษย์นะผมเป็นตัวหนึ่งที่merham ส่วนใหญ่เนี่ยต้องยอมจ่ายยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่นี่ยอมนะแต่ถ้าเป็นพี่ลิงครับผมถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะเคลียร์ได้หรือว่าได้มาผมคือมันคุ้มอ่ะเพราะว่ามันสามารถเอามา buff กับนักเวทฝึกหัดได้ผมยิ่งนักเวทฝึกหัดได้อ่านักเวทบุปผามาเนี่ยบุกกับ ตัวอื่นๆอย่างเช่นพาลาดินหรือตัวอะไรก็ได้ผมที่ขึ้นสองดาวได้เนี่ยเพียงแค่นี้เนี่ยตัวนักเวทฝึกหัดของเราเนี่ยมันก็ damage การันตี สองหมื่น up ก็แทบจะ confirm เลยว่าชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนผมก็เปิดมาให้ดูในส่วนของ wave สุดท้ายถึงแม้ว่าต้นเกมเราจะแอบแบบ เจ็บบ้างนิดนึงก็ผมเกลือๆหน่อยแต่โชคชะตาผมอ่าสำหรับ deck มนุษย์เนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าดวงดีก็ easy easy win ไปผมนะชิวๆไป easy easy ไปผมก็เคลียร์ได้เรียบร้อยแล้วนะไม่มีปัญหาผมแต่พอมาดูอีกครับผม หลังจากที่ต้นเกมเนี่ยโดนเราตัดไปสอง wave สาม wave ใช่ไหมตัวละครเขาก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงท้ายเกมส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่ deck ที่เป็น late game โดยเฉพาะยังไงก็สู้merham ไม่ค่อยได้ผมถ้าเกิดว่าเจอกับ merham ที่ดวงดีด้วยนะ และนี่คือ trick การเล่นนะผมเกม Defense Derby ในกรณีที่เพื่อนๆนะผมมือเน่าอ่าในช่วงแรกหรือว่าช่วงกลางเกมก็สามารถใช้ trick นี้ในการเล่นได้นั่นเอง และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสวัสดีต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้าชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ